เขินทำไมใช่ไหมนึกออกไหม ใช่ไหม ผม31แล้วพี่แล้วเขาก็
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆสำหรับนายหญิงกามินกับท่านแม่ทัพชาลี ที่ล่าสุดทั้งคู่นั้นก็ได้ไปออกงานอีเวนต์ด้วยกัน และหลังจากจบงานก็ถูกสัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์ว่าสถานะตอนนี้เป็นยังไง และเมื่อถูกถามว่าสถานะตอนนี้ทั้งสองคนขยับแล้วหรือยัง ท่านแม่ทัพตอบว่าผมก็มีเขาคนเดียว ให้เกียรติเขาก็น่ารักนะ แต่ละวันการทำงานของเราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ได้เจอกันมากขึ้น ได้ใกล้กันมากขึ้น เป็นอะไรที่ดีนะครับ ผมไม่รู้จะเขินทำไม พร้อมกับเอามือไปโอบที่ไหล่กามิน ท่ามกลางสื่อที่เสียงกรี๊ดดังสนั่นเลยทีเดียวผม 31 แล้วพี่ แล้วเขาก็โตกับผมนิดนึงด้วย ผมว่ามันเป็นอะไรที่น่ารัก ตัวผมไม่ได้ปิดบังอะไร แต่ก็เป็นอะไรที่ดี ส่วนทางด้านนายหญิงกามิน เมื่อโดนท่านแม่ทัพโอบกลางวงสื่อ ก็ออกอาการเขินสุดขีด ยิ้มไม่หุบเลยทีเดียว และท่านแม่ทัพก็บอกอีกว่าแค่ไม่ให้อะไรมันเกินเลย มากเกินไป ตอนที่คนเห็นแล้วก็หัวเราะแบบขิงๆ เมื่อถามว่ามีมุ้งมิ้งกันไหม ท่านแม่ทัพบอกว่าก็มีบ้าง ตัวผมก็อาจจะมีง้องแงงไปด้วยบางที และท่านแม่ทัพได้ up skill ในการบอกให้นายหญิง kiss kiss นายหญิงก็ทำท่า kiss ท่านแม่ทัพแบบน่ารักน่ารัก เรียกได้ว่าสัมภาษณ์ครั้งนี้ก็ชัดเจนมากขึ้นกว่าครั้งแรกๆ และเมื่อถามนายหญิงว่าทำไมงับแขนท่านแม่ทัพ นายหญิงบอกว่าเป็นการแสดงความรักอีกอย่างหนึ่ง เป็นสไตล์ของตัวนายหญิงเอง ที่จะแสดงความรักออกมาให้กับคนที่ชอบ เห็นแบบนี้แล้วก็ทำเอาแฟนคลับใจฟูไปด้วยเลยค่ะ ทีนี้ชาวดอมก็ไม่ต้องดราม่ากันนะคะ นายหญิงกับท่านแม่ทัพเขารักกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ